สวัสดีครับ ตั้งแต่ที่ฮามาสเนี่ยเปิดฉากโจมตีอิสราเอลในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยการใช้เครื่องบินโจมตีต่อฉนวนกาซาทางตอนเหนือจนถึงปัจจุบันนะครับ ภาพการโจมตีออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความแม่นยำมาก ตึกทั้งตึกถล่มภายในลูกเดียว นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่หลายคนเนี่ยได้เห็นพิษสงของเจแดมแบบชัดๆ หลังจากได้ยินชื่อมานานนะครับ กองทัพอากาศของอิสราเอลขึ้นชื่ออยู่แล้ว หลายคนคิดว่าอิสราเอลเนี่ยคงใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการกำหนดเป้าหมาย ถึงได้แม่นยำนี้ขนาดนั้น อิสราเอลมีการเผยแพร่ภาพระเบิดเจแดมออกมา ซึ่งก็มีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่หลายคนนี้อยากรู้คืออิสราเอลใช้เครื่องบินอะไรในการโจมตี จากภาพที่ออกมานะครับ มันก็คือ f สิบหก f สิบหก ของอิสราเอลมีหลายรุ่น f สิบหก ไอ ซูฟา อันนี้มันก็คือ f สิบหก ดี รุ่น สอง ที่นั่งเป็นบล็อก ห้าศูนย์ห้าสอง นะครับ ส่วน f สิบหก ซี รุ่นที่นั่งเดียวเนี่ย อิสราเอลจะเรียกว่า f สิบหก ไอ บารัก มีความสามารถที่ต่างกัน แต่ว่า f สิบหก ของอิสราเอลจะมีความสามารถพิเศษในการโจมตีภาคพื้นนี้ทุกลำนะครับ แม้ว่าจะเป็นบารักรุ่นที่นั่งเดียวก็ตาม ที่ผ่านมาหลายครั้งเนี่ย f สิบหก ตัวเล็กรับหน้าที่แบกระเบิดไปโจมตี โดยที่มี f สิบห้า ตัวใหญ่เนี่ยคอยบินคุ้มกันนะครับ จริงๆมันต้องใช้ f สิบห้า นี่เป็นคนแบก แต่ว่าอิสราเอลถนัดในการใช้ f สิบหก และก็ให้ความสำคัญกับ f สิบหก มาก จากประวัติที่ผ่านมานะครับ f สิบหก ของอิสราเอลจะได้รับการยกย่องที่สุดมากกว่า f สิบห้า Eagle แม้ว่า f สิบห้า ของอิสราเอลเนี่ยจะมีสถิติสามารถจัดการเครื่องบินของศัตรูได้มากที่สุด แล้วก็ชนะแบบไร้พ่ายก็ตามนะครับ อิสราเอล modify f สิบหก นี้หลายอย่าง จนมีความสามารถมากกว่า f สิบหก ทั่วไป อันนี้แอดมินคิดว่าเทคนิคการวางเครื่องยนต์ให้มีแรงขับสูง จากโครงการเลวี อิสราเอลเอามาใช้แน่นอนกับ f สิบหก ทุกวันนี้อิสราเอลก็ยังไว้ใจ f สิบหก นี้เป็นที่สุด แม้ว่าจะได้ f สามสิบห้า มาแล้วก็ตามนะครับ การถล่มกาซาในครั้งนี้อิสราเอลก็ใช้ f สิบหก นี้เป็นหลัก แม้ว่าจะเป็นงานเบาเพราะว่าฮามาสเนี่ยไม่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานนะครับ f สิบหก ของอิสราเอลบินเลือกเป้าหมายได้เลย ภาพการถล่มของอิสราเอลจึงออกมาอย่างที่เห็นมันมีประสิทธิภาพมากนะครับ เจแดมทำงานได้อย่างได้ผล หลายคนคิดว่าอิสราเอลเนี่ยใช้ เจแดม ที่มีการติดชุดแต่งที่นำวิถีด้วย จี พี เอส จึงแม่นยำถึงขนาดนั้น แต่ว่าจากภาพ f สิบหก นะครับ ที่อิสราเอลนี่ปล่อยออกมา ระเบิดที่อิสราเอลใช้มันไม่ใช่ระเบิดนำวิถีอะไร เป็นระเบิดทิ้งบอมแบบธรรมดาที่เรียกว่าอันไกผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันเป็นระเบิดรุ่นเก่าตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม มันก็คือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ที่ไม่มีการนำวิถีใดๆเลย และแต่มันจะไปตกตรงไหน เรื่องนี้สร้างความกังวลให้กับนานาชาติที่เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันอันตรายกับชาวบ้านทั่วไประเบิดจะถูกปล่อยโดยไม่มีการกำหนดเป้าหมายแล้วแต่โชคชะตานะครับ มีการวิเคราะห์ว่าอิสราเอลเนี่ยต้องการระบายอาวุธเก่าออกจากคลังแสงจึงใช้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่ไม่นำวิถีราคาถูกซึ่งมันถูกกว่า เจ แดม แบบนำวิถีเยอะเรื่องนี้กองทัพของอิสราเอลไม่ได้ชี้แจงอะไรนะครับเมื่อมีคนมาทักท้วงว่ามันจะอันตรายกับชาวบ้านที่ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารนะครับแต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยอิสราเอลโจมตีค่อนข้างแม่นยำมากแม้ว่าระเบิดจะไม่มีการนำวิถีใดๆก็ตามก็แสดงว่านักบินมีฝีมือประสบการณ์สูงถึงแม่นยำได้ถึงขนาดนี้นะครับและไม่ต้องบินลงมาต่ำด้วยแอดมินนึกถึงเครื่องบินของรัสเซียที่ใช้ระเบิดไม่นำวิถีนี่เหมือนกันแต่ว่าต้องบินลงมาต่ำโดนยูเครนในสอยร่วงเป็นประจำนะครับฝีมือมันต่างกันมากการใช้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไม่นำวิถีของอิสราเอลในคราวนี้อาจจะมีคนคัดค้านได้มากขึ้นเพราะว่ามันอันตรายกับประชาชนต้องรอดูว่าอิสราเอลจะเปลี่ยนอาวุธไหม เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนักเจ็ดร้อยห้าสิบปอนด์นะครับถ้าเปลี่ยนเนี่ยจะเป็น เจ แดม หนึ่งพัน ปอนด์หนักกว่าเดิมอีกคิดดีๆนะครับก่อนที่จะประท้วง